ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มนะครับ ที่เลี้ยงลง มาอยู่ข้างล่าง
สำหรับ3 ยกนะครับมวยคู่นี้ชกกัน3ยกเท่านั้นนะครับ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นกรรมการ ออกให้ชกได้กรรชัยไฟแดง หนุ่มกรรชัยเตะขวา ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาหนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยต่อยซ้ายต่อยขวา ยอดวิชาก็เข้าไปกอดรัดวัดเหวี่ยง หนุ่มกรรชัยสู่เท้าไปที่ซ้ายทีเดิม กรรชัย ที่ หนุ่มกรรชัยเตะขวาต่อยขวาทีหนึ่งหนุ่มกรรชัยเตะขวา แลกหมัดกันคนละทีสองที ล้มลงไปนะครับล้มลงไปกรรมการบอกชกขึ้นได้ หนุ่มกรรชัย หนุ่มกอดรัดวัดเหวี่ยง ยอดวิชาฝ่ายน้ำเงินหนุ่มกรรชัยต่อยขวาต่อยขวาวืดไปหมัดที่สองนี่วืดหนุ่มกรรชัยแทงเข่าขวาจะดึง ยอดวิชาผลักออกหนุ่มกรรชัยต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาหนุ่มกรรชัยต่อยซ้ายต่อยขวา ยอดวิชาดันออกมานะครับนี่ ยีลุกตุ๊บตับเอาดูดีๆเอาแล้ว ยอดวิชาต่อยขวาต่อยซ้ายหนุ่มกรรชัยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันพลิกกันติดเชือกกรรมการแยกออกมาชกกันใหม่ส่วนกรรมการวิธีหนุ่มกรรชัยเตะขวา โอ้โหดอกนี้เล่นเอา ล้มลงไปกลางเวทีเลย ยอดวิชาต่อยขวาต่อยซ้ายหนุ่มกรรชัยทำไงหนุ่มกรรชัยทั้งคู่ติดเชือกกลางเวทีนะครับ ยกที่หนึ่งเท่านั้นนะครับหนุ่มกรรชัยเตะขวาทีหนึ่งยอด
ของแท้ของแท้แกนี่นั่นของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นั่นนะของแท้แท้วะ
ก็เสียหลักล้มลงไปเหมือนกันเอาลูกนี้เขาเรียกว่าลูกเข็มกวดลาน ยอดวิชาเตะขวาต่อยขวาหนุ่มกรรชัยต่อยซ้ายต่อยขวาเอาครับพัดอย่างกันล้มลงไปกลางเวทีเอาหมดยกที่หนึ่งโอ้โห โอ้โห
เสียงระฆังดังขึ้นพี่เลี้ยงลงเรียบร้อยด้วยจะเป็นการชกยกที่2ฝ่ายแดงหนุ่มกรรชัยน้ำเงินยอดวิชา
ยก หนุ่มกรรชัยฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินยอดวิชา เอาตานิดมีดหายลงเร็วๆอ่ะ เอายกที่สองเริ่มขึ้นโอ้โหยอดวิชาต่อยขวาก่อนหนุ่มกรรชัยต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวายีเรื่องใส่กันแล้วหมัดเคลี้ยงควาย หนุ่มยอดวิชาตีเข่าขวาหนุ่มกรรชัย
ของจริงเนี่ยคุณน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูจะถีบแท้กูจะถีบแน่ ทีมตีทีมหนาก็แน่ๆเอ้าเอาของแท้มึงก็ดูไว้กูก็ของแท้ของจริงมึงดูไว้เอ้า
ต่อยขวาเล่นเอายอดวิชาหงายตึงลงไปเลย หนุ่มกรรชัยเข้ามาต่อยซ้ายต่อยขวาตีเข่าขวายอดวิชาตีเข่าขวาตีเข่าขวาขวาเชนตีเข่าขวาเชนแล้ว หนุ่มกรรชัยไม่ยอมครับขอรัดฟัดเหวี่ยงกันติดมุมน้ำเงินเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้หนุ่มกรรชัยต่อยขวา ต่อยขวาทีนึงหนุ่มกรรชัยต่อยซ้ายต่อยขวากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันหนุ่มกรรชัยด้านหน้ากรรมการแยกออกมากลางเวทีบอกชกกันใหม่ ยอดวิชาเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันล้มลงไปทั้งคู่นะครับโอ้เอาลุกเร็วลุกเร็ว ทั้งคู่แข่งขันจะลุก ยอดวิชาต่อยซ้ายต่อยขวาหนุ่มกรรชัยต่อยขวาแล้วก็หักกันล้มลงไปทั้งคู่นะครับ ลุกขึ้นมาแล้ว ยกที่สองเท่านั้นนะครับต่อยซ้ายต่อยขวากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันล้มตึงลงไปอีกนะครับตอนนี้เอา ค่อยลุกขึ้นมา ยกที่สองกรรมการบอกชกได้ยอดกรรชัยต่อยขวา ยอดวิชาต่อยซ้ายต่อยขวาหนุ่มกรรชัยยังไม่โต้ยกที่สองโอ้ พี่เลี้ยงเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยพี่เลี้ยง โอ้ นี่บอกแล้วว่ามันจริงตอนนี้ยกที่สามแล้วไอ้น้องออกจากมุม พี่เลี้ยงลง ยกสุดท้าย กระดิ่งดังยกสุดท้ายคือเริ่มขึ้นหนุ่มกรรชัยกับยอดวิชายกสุดท้ายยกที่สาม กรรมการบอกชกได้พี่เลี้ยงลง หนุ่มกรรชัยต่อยขวา ยอดวิชาฟันศอกขวาหนุ่มกรรชัยฟันศอกขวา หนุ่มกรรชัยฟันศอกซ้ายยอดวิชาต่อยขวาหนุ่มกรรชัยกอดรัดฟันเหวี่ยงกันยอดวิชาตีเข่าขวาหนุ่มกรรชัยก็ตีเข่าขวากันล้มทับกันลงไปที่มุมด้านทิศใต้ ค่อยลุกขึ้นมาแล้วนะครับ ยอดวิชาต่อยขวาหนุ่มกรรชัยกอดรัดฟัดเหวี่ยงมาจะตีเข่าตีไม่ได้มันหนักขา หนุ่มกรรชัยฟันศอกขวาไม่ถึงยอดวิชาต่อยขวาหนุ่มกรรชัยฟันศอกขวากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันหัวลอดไปนอกเชือกกรรมการเราแยกออกมาชกกันใหม่นี่นะครับนักมวย หนุ่มกรรชัยต่อยขวาฟันศอกขวายอดวิชาตีเข่าขวาตีเข่าขวาได้สองทีกรรมการแยกออกมาบอกชกกันใหม่นี่น้องหนุ่มกรรชัยเตะขวาไม่ ตัวเองล้มลงไปนะครับเสียหลัก หมายจะเตะก้านคอนะครับตัวเองเสียหลัก หนุ่มกรรชัยเข้ามาจะทำอย่างไรดีจะเตะหรือจะต่อยมองไม่ออกนะครับหนุ่มกรรชัย ศิษย์เจแอนยกสุดท้ายแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ย มีแฮนมีแฮน มาดูผลการให้คะแนนยกที่สามยก ชกกัน3ยกนะครับกรรมการให้คะแนนให้ใครชนะนะครับผู้นี้ให้มุมน้ำเงินยอดวิชานะครับเป็นผู้ชนะคะแนนไป ชกครบ3ยกโอ้โห สนุกสนานกันรอบๆเวทีนะครับ
ของแท้แท้วะของแท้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 แกของแท้แท้วะเอ้าของแท้ของแท้แกนี่นั่นนะของแท้แท้วะเอ้าของแท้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 แล้วของแท้แท้วะเอ้าแกนี่นั่นของแท้แท้วะ
กูน่ะของจริงนะกูน่ะของแท้
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูจะถีบแน่กูจะถีบแน่เตรียมตีถีบหน้าก็แน่ๆเอ้าของแท้มึงก็ดูไว้กูก็ของแท้ของจริงมึงดูไว้เอ้า ของจริงไหมเรามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงอย่ามารั่ว